ทีนี้พอมีรายชื่อเด็กมีอะไรเสร็จนะคะสิ่งที่เวลาอาจารย์จะเอาเนื้อหาอะไรเข้าถ้าอาจารย์อยากจะมีการแบ่งว่าเนื้อหานี้สำหรับกลุ่ม1เนื้อหานี้สำหรับกลุ่ม2สิ่งที่อาจารย์จะต้องทำค่ะเมนูทางด้านซ้ายมือนะคะ จะมีคำว่าตั้งค่า นะคะเมนูทางด้านซ้ายมือค่ะการจัดการระบบค่ะอาจารย์ต้องคลิกมาที่การตั้งค่านะคะอาจารย์ต้องคลิกมาที่การตั้งค่า นิดนึงค่ะ สิทธิ์ของอาจารย์ชื่อวิชาชื่อย่ออะไรพวกนี้อาจารย์แก้เองไม่ได้นะคะ อาจารย์แก้เองไม่ได้ สิทธิ์ผู้สอนนะคะจะแก้ข้อมูลพวกนี้ไม่ได้ถ้าชื่อรายวิชาผิดหรืออะไรผิดให้อาจารย์แจ้งที่ผู้ที่เป็นคนเปิดรายวิชาให้อาจารย์ นะคะผู้ที่เป็นคนเปิดรายวิชาให้อาจารย์และก็สิ่งที่อยากจะแนะนำอย่างหนึ่งค่ะคือไฟล์รายวิชาอย่างย่อคือหน้าปกรายวิชาค่ะ คือมันเป็นเหมือนหน้าปกอัลบั้มนะคะคือถ้าอาจารย์ไม่มีหน้าปกอัลบั้มรายวิชาของอาจารย์ก็จะขึ้นเป็นแค่ชื่อวิชานะคะแล้วก็มันก็จะ ถ้ามองในแง่ความสวยงามมันก็จะไม่ค่อยสวยนะคะเวลามองเป็นภาพของระบบรวมแต่ถ้ามีรายวิชาแต่ถ้ามีหน้าปกแต่ละรายวิชามีหน้าปกอันนี้เนี่ยก็จะทำให้เด็กเห็นชัดเจนขึ้นแล้วก็ดูแล้วตัวทางระบบ LMS เนี่ยดูแล้วน่าสนใจขึ้นนะคะ มาต่อ พอจะใช้งานรายวิชาที่มีการแบ่งกลุ่มอาจารย์แบ่งกลุ่มเด็กเรียบร้อยอะไรเสร็จแล้วปุ๊บการแบ่งกลุ่มจะไม่เกิดขึ้นถ้าอาจารย์ไม่มาตั้งค่ากลุ่ม นะคะอาจารย์เข้ามาที่กลุ่มนะคะ Group mode Group mode นะคะ อาจารย์ต้องมีการเปิด group mode นะคะมันจะมีอยู่2แบบก็คือแบบ separate กับ visible ส่วนใหญ่ก็คือจะเป็นการ separate ก็คือแยกกลุ่มผู้เรียนโดยชัดเจนนะคะ แยกกลุ่มผู้เรียนโดยชัดเจนแปลว่าแต่ละกลุ่มเขาจะมองไม่เห็นข้อมูลจะมองไม่เห็นกันนะคะเสร็จแล้วก็ force group เป็น yes default group อันนี้เขียนไม่มีนะคะตั้งแบบ3อันนี้นะคะ ตั้ง3อันนี้เสร็จแล้วก็คลิกบันทึก เสร็จแล้วนะคะ